นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขะเทวาภิปูโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสทิลาภังภวันตุเม ฉิมพลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ มหาลาภังกโรนตุเม ลาเพนะอุตตโมโหติ สัพพลาภะภวันตุ สัพพทา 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 ฉิมพะลี จะมหาเถโร เทวตานะรปูชิโต โสระโหปัจจะยาทิมหิ มหาลาภังกโรนตุเม ลาเพนะอุตตโมโหติ สัพพลาภะภวันตุสัพพทา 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 ฉิมพะลี จะมหาเถโร เทวตานะรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ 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 มหาลาภังกโรนตุเม ลาเพนะอุตตโมโหติ สัพพลาภะภวันตุสัพพทา